และแล้วพวกเฮาสองคนก็ได้แต่งงานกัน เดี๋ยวอ้ายกำพร้าสิดูแลน้องนางงาให้มีความสุขเอง
จ้า ผัวกำพร้า น้องนางงาได้อยู่ในปราสาทราชวังหลังใหญ่ขนาดนี้ น้องนางงาก็มีความสุขแล้ว <laughs> นางลูกสะใภ้คนจน มึงอย่าคิดเด้อว่ามึงสิอยู่อย่างมีความสุข เพราะว่ากูสิเป็นความทุกข์ให้มึงเอง
เอาล่ะน้องนางงา ตอนนี้พวกเฮาก็เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว คันซั้นอ้ายกำพร้าขอทวงสัญญาเลยแล้วกัน
เอ สัญญาอีหยังของผัวกำพร้าละเนาะ
กะสัญญาที่ว่า ถ้าเฮาสองคนได้แต่งงานกัน น้องสิให้อ้ายทั้งตัวและหัวใจ
อ๋อ เรื่องนั้นเองบ่ <laughs> กูกำลังรออยู่เลย เดี๋ยวตอนแลงเมียสิจัดให้จักดอกสองดอกเด้อ
ฮา จะบ้าบ่ แค่ดอกสองดอก อ้ายกำพร้าสิจัดให้เลยห้าดอก
โอ้โห จัดขนาดนั้นสิบ่คางเหลืองเลยบ่ ผัวกำพร้า
คางเหลืองก็ซ่างแม่มันแล้ว แต่งมาเป็นเมียแล้วเนาะ ก็จัดมันเต็มที่ไปเลย
นี่ล่ะเนาะ เขาจั่งเอิ้นว่าข้าวใหม่ปลามัน คันซั้นก็เข้ามาเลยผัวกำพร้า นางงาพร้อมจัดให้แล้ว โอ้เย โอ้เย จัดมันเลย จัดมันเลยไอ้กำพร้า โอ้
หลายเดือนผ่านไป เฮ้อ เป็นจั่งใดล่ะ ถืกปลาค่อน้อยคอยฮักของกำพร้าเข้าไปคืนเดียว ท้องป่องขึ้นมาเลย
ของเขาดีอีหลีเนาะ ผัวกำพร้าเอ้ย
แม่นแล้วเมียจ๋า มื้อนี้ผัวกำพร้าเพิ่งคิดออก ว่าผัวกำพร้าต้องไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่องค์ชายควรเฮ็ด
ภารกิจอีหยังเนาะผัวเอ้ย
กะล่าสัตว์น่ะเด้เมียจ๋า คนที่เป็นองค์ชายก็ต้องสามารถล่าสัตว์เป็น ดังนั้นผัวก็ต้องออกไปหาล่าสัตว์ป่า เมียก็ต้องอยู่วังโดยบ่มีผัวจัก 2-3 มื้อเด้อ
บ่เป็นหยังดอกผัวเอ้ย อยู่ที่วังก็สะดวกสบายดี ผัวบ่ต้องเป็นห่วงเมียดอก
นางอึ่ง นางโอ่ง เข้ามานี่แน่ องค์ชายกำพร้ามีหยังให้อึ่งกับโอ่งฮับใช้น้อ พวกสูสองคนจงดูแลเมียของกูให้ดีๆ นางอยากได้หยังก็จัดหาให้ อย่าได้ขาดตกบกพร่อง
ได้เลยองค์ชายกำพร้า เดี๋ยวพวกข้าน้อยสองคนสิดูแลพระชายาให้เป็นอย่างดีเลย
เอาล่ะน้องนางงา พวกนางสองคนนี้สิมาดูแลน้องแทนอ้าย มีอีหยังก็ใช้พวกนางได้เลย
ได้เลยจ้า ผัวจ๋า น่ะเด้ ลูกของกูออกไปล่าสัตว์ 2-3 วันพุ้นละ เพื่อจะกลับ เวลานี้ละ กูจะจัดการนางลูกสะใภ้คนจนนั่น ปัดกวาด เช็ดถู ปัดกวาด เช็ดถู ອ້າວ ສະເດັດແມ່ຜົວ ມື້ນີ້ລົມອີຫຍັງພັດມາລາ ຈຶ່ງມາຫາລູກສະໃພ້ໄດ້? ມັນເວົ້າຄືມັນເປັນເຈົ້າຂອງບ້ານນີ້ເນາະ. ກູຊິໄປໃສມາໃສມັນກໍເລື່ອງຂອງກູ ເພາະວ່ານີ້ມັນຄືບ້ານຂອງກູ ກູສາມາດໄປໃສມາໃສໄດ້ທຸກຊອກທຸກມຸມ. ແລ້ວອີໂອງ ອີອຶງ ພວກມຶງມາເຮັດຫຍັງຢູ່ນີ້?
ຄືອົງຊາຍກຳພ້າໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍມາຮັບໃຊ້ພະຊາຍານະ ພະມະເຫສີ.
ປະຕິໂທ ນາງລູກໃພ້ຄົນຈົນ ມຶງເຫັນວ່າມຶງແຕ່ງງານກັບລູກຂອງກູແລ້ວ ມຶງຈະມານັ່ງເຊີດໜ້າລອຍຕາແບບບໍ່ເຮັດອີຫຍັງນີ້ເນາະ ແຖມຍັງຫາຄົນມາຮັບໃຊ້ອີກ. <laughs> ມັນຊິຫຼາຍເກີນໄປລະໃດ. ຄືຕອນນີ້ລູກກຳລັງທ້ອງຂອງລູກອ້າຍກຳພ້າຢູ່ ແລະລູກໃນທ້ອງນີ້ກໍເປັນຫຼານຂອງສະເດັດແມ່ຜົວນຳ ລູກກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຮັດຫຍັງ ເພາະວ່າມັນຊິບໍ່ສະດວກເທົ່າໃດ. ມຶງບໍ່ຕ້ອງເອົາການທ້ອງມາເປັນຂໍ້ອ້າງເລີຍ ອີອຶງ ອີໂອງ. ແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປພວກສູສອງຄົນບໍ່ຕ້ອງມາຊ່ອຍຮັບໃຊ້ນາງລູກສະໃພ້ຄົນຈົນນີ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການປັດກວາດເຊັດຖູ ຫຸງເຂົ້າຊັກຜ້າ ກໍໃຫ້ມັນເປັນຄົນເຮັດເອງ.
ແຕ່ວ່າອົງຊາຍກຳພ້າໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍມາຮັບໃຊ້.
ມຶງຫຸບປາກໄປເລີຍ. ຕອນນີ້ລູກຊາຍກຳພ້າຂອງກູອອກໄປນອກເມືອງ ສະນັ້ນຢູ່ບ່ອນນີ້ກູໃຫຍ່ສຸດ. ແຕ່ວ່າ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ອຶງໂອງເອີຍ ແຄ່ງານບ້ານເລັກໆນ້ອຍໆເອງ ດຽວນາງງາເຮັດເອງກໍໄດ້. ນັ້ນເດ ສູເຫັນບໍ່ ພວກຄົນຈົນມັນກໍເຮັດໄດ້ທຸກຢ່າງນັ້ນລະ. ແລະຢ່າໃຫ້ກູຮູ້ເດີ້ວ່າພວກສູສອງຄົນມາຮັບໃຊ້ນາງສະໃພ້ຄົນຈົນນີ້ອີກ.
ໂອ້ຍ ແມ່ຜົວອີຫຍັງນໍ ຄືມາໃຈຍາກໃຈມານຊະເຫຼືອເກີນ. ຖ້າກູໄດ້ແມ່ຜົວແບບນີ້ ແມ່ຜົວຄົງຊິໂດນສົ້ນຕີນກູທຸກວັນແຫຼະ. ໃນທີ່ສຸດກໍຍິງຖືກເນາະ ອົງຊາຍກຳພ້າ. ຫຼັງຈາກທີ່ຍິງມາເປັນຮ້ອຍເທື່ອແລ້ວ ກໍບໍ່ຖືກຈັກເທື່ອ.
ໂອ້ຍ ມຶງກໍເວົ້າເກີນໄປ ບັກກາມາ. ໝູພວກນັ້ນມັນໂຕນ້ອຍເກີນໄປ ກູກໍເລີຍຕັ້ງໃຈຍິງພາດຢ່າງນັ້ນແຫຼະ.
ອໍ ພາດເປັນຮ້ອຍເທື່ອເລີຍເນາະ ອົງຊາຍ.
ມຶງຢ່າເວົ້າຫຼາຍນາ ບັກກາມາ. ຟ້າວໄປເອົາໝູໂຕນັ້ນ ແລ້ວກໍຟ້າວເມືອກັນດີກວ່າ. ກູລະຄິດຮອດເມຍກູໃຈຈະຂາດແລ້ວເນຍ.
ຂ້ອຍໄດ້ໝູມາແລ້ວ ອົງຊາຍກຳພ້າ.
ຄັນຊັ້ນກໍກັບກັນເລີຍ ອົງຄະລັກກາມາ.
นั่นๆ บ่อนนั่น ขัดให้มันสะอาดเลย <laughs> อย่าเฮ็ดคือคนขี้คร้านหลาย นางลูกสะใภ้คนจน เอา ขัดเข้าไป ขัดเข้าไป
เมียจ๋า ผัวกลับมาแล้ว เอ้า เมียกำลังเฮ็ดหยังอยู่นั่น
เอ้า เป็นหยังลูกชายของกูคือกลับมาจากล่าสัตว์ไวแท้ โอ้ย บ่มีอีหยังดอกลูกเอ้ย พอดีแม่กำลังสอนเมียของเจ้าออกกำลังกายด้วยท่าเช็ดพื้นอยู่นะ เพื่อลูกออกมาจะได้แข็งแฮงแข็งแฮง แม่นบ่ลูกสะใภ้ เออ แม่นแล้ว พวกเฮากำลังออกกำลังกายกันอยู่
อ๋อ อย่างนั้นเองบ่ แล้วออกกำลังกายแล้วหรือยังล่ะนี่
เออ แล้วพอดีเลย คันซั้นพวกเจ้าสองคนก็กลับไปพักผ่อนดีกว่า ลูกชายก็เพิ่งกลับมา คือสิเมื่อยๆ หั้นนะ
ได้เลยแม่ ขอบใจแม่หลายๆ ที่ดูแลเมียของกำพร้าเป็นอย่างดี
มันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่านี่คือลูกสะใภ้สุดที่ฮักของแม่นี่นะ ไปๆ กลับไปพักผ่อนซะ นั่นๆ อีโอง มึงเบิ่งติ ท่านมเหสีนะ ตีบทแตกยิ่งกว่านักแสดงตุ๊กตาทองอีก เออ แม่นความมึงโว้ย อีอึ่ง แม่ผัวแบบนี้ สาธุ อย่าให้กูได้พบได้เจอเลย
และแล้วในค่ำคืนของมื้อนั้นเอง นางงาก็ได้เจ็บท้องขึ้นมา
โอ้ย ผัว เมีย เมียฮู้สึกเจ็บท้อง
หา อย่าบอกได้ว่าเมียปวดขี้
ปวดขี้บ้านป้ามึงติ กูเจ็บท้องเกิดลูก
อ้าว แท้บ่ หมอตำแย
เอา เอา เบ่งออกมาเลยภรรยา เบ่งออกมาคือเบ่งขี้นี่แหละ โอ้ย มันสิคือกันได้จั่งใด มันคนละฮูกัน เออ มันก็คือกันนั่นแหละ ขี้กับลูก พอเบ่งมันก็ออกมาคือกัน เอ๊ะ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วภรรยา เห็นบ่ ข้อยบอกแล้ว ลูกกับขี้ พอเบ่งมันก็ออกมาคือกันนั่นล่ะ
ลูกของข้อย ลูกของข้อยออกมาแล้ว ท่านแม่ เบิ่งติ ลูกของกำพร้าเนี่ย น่ารักน่าชังเหลือเกิน
โอ้ย มันก็แค่ลูกของนางคนจนนั่นละ
หือ ท่านว่าอิหยังก่อท่านแม่
เอ ลูกของเจ้าน่าฮักดี
สวยแล้ว มเหสี ท่านองค์ชายกำพร้า อ้าว นั่น ท่านทหารเอกมุสานี่นา มันเกิดอิหยังขึ้นล่ะ คือมาสะบักสะบอมขนาดนั้น
ตอนนี้เขตน่านน้ำชายแดนของพวกเฮาถืกพวกโจรสลัดรุกล้ำ พวกทหารชายแดนของพวกเฮายันไว้แทบจะบ่อยู่แล้ว กองเฮือของพวกเฮาล่มไปหลายลำ ข้อยก็เลยปลีกตัวออกมา เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากทางเมืองหลวงนี่ล่ะ ໂອ້ ມັນເລື່ອງໃຫຍ່ເລີຍນະນັ້ນ. ລູກຊາຍ ເຈົ້າເປັນອົງຊາຍຂອງເມືອງເມືອງນີ້ ເຈົ້າຈະຕ້ອງໄປປົກປ້ອງບ້ານເມືອງຂອງພວກເຮົາ.
ບໍ່ມີເວລາຄິດຫຼາຍແລ້ວໃດ໋ ອົງຊາຍກຳພ້າ. ທ່ານຈະຕ້ອງເປັນຜູ້ນຳ ແລະ ບັນຊາການກອງເຮືອຂອງພວກເຮົາເພື່ອຕໍ່ຕ້ານໂຈນສະຫຼັດ. ຊັ້ນກໍໄດ້ ໃນຖານະທີ່ກູເປັນອົງຊາຍທີ່ປົກຄອງເມືອງແຫ່ງນີ້ ກູຈະອອກໄປປົກປ້ອງບ້ານເມືອງເອງ. ເຖິງແມ່ນວ່າລູກຂອງກູເພິ່ງຈະເກີດມາກໍຕາມ, ແຕ່ກູກໍຕ້ອງຖິ້ມລູກຖິ້ມເມຍເພື່ອໄປປົກປ້ອງບ້ານເມືອງ. ແບບນີ້ຕິມັນຈັ່ງເອີ້ນວ່າລູກຜູ້ຊາຍໂຕຈິງກະທິງແດງ. ມື້ອື່ນໃຫ້ພວກເຮົາຕຽມກອງທັບເພື່ອອອກໄປຈັດການກັບພວກໂຈນສະຫຼັດ. ເມຍຈ໋າ ລູກຈ໋າ, ກຳພ້າຄົງຕ້ອງຈາກລາພວກເຈົ້າເພື່ອໄປປົກປ້ອງບ້ານເມືອງຂອງເຮົາກ່ອນ. ໄປລອບນີ້ຄືຊິດົນຫຼາເພື່ອກຳພ້າຊິໄດ້ກັບມາ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກຜົວຈ໋າ, ດຽວນາງງາກັບລູກກໍຈະລໍຜົວຢູ່ບ່ອນນີ້ລະ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງດອກລູກກຳພ້າເອີຍ, ດຽວແມ່ຊິດູແລເມຍຂອງເຈົ້າໃຫ້ເປັນຢ່າງດີເອງ. ໂອ້ຍ ຕາຍແທ້ໆກູບັດນີ້.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆທ່ານແມ່. ແຕ່ວ່າກຳພ້າໄດ້ແຕ່ງຕັ້ງອົງຄະລັກປະຈຳກາຍຂອງກຳພ້າ ເພື່ອໃຫ້ມາຄຸ້ມຄອງ ແລະ ດູແລເມຍຂອງກຳພ້າແລ້ວ. ດຽວກຳມາຊິດູແລພະຊາຍາ ແລະ ພະໂອລົດໃຫ້ເປັນຢ່າງດີເລີຍ ອົງຊາຍກຳພ້າ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທ່ານອົງຄະລັກ. ຄັນຊັ້ນກຳພ້າຂໍປະກາດຢູ່ບ່ອນນີ້ເລີຍ, ຖ້າໃຜກ້າແມ້ແຕ່ຈະທຳຮ້າຍເມຍ ແລະ ລູກຂອງກຳພ້າ, ຖ້າກຳພ້າກັບມາແລ້ວຈັບພວກນັ້ນໄດ້, ກຳພ້າຈະຕັດຫົວເສຍປະຈານໜ້າເມືອງເລີຍ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກຳພ້າກໍໄດ້ເດີນທາງອອກໄປປົກປ້ອງບ້ານເມືອງ. ພະຊາຍາບໍ່ຕ້ອງເປັນຫ່ວງເດີ້, ດຽວກຳມາຊິດູແລ ແລະ ປົກປ້ອງພະຊາຍາກັບພະໂອລົດໃຫ້ເປັນຢ່າງດີ.
ປົກປ້ອງດູແລອີ່ຫຍັງ? ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງໄປຊ່ອຍມັນເລີຍ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນວຽກບ້ານການເຮືອນອີ່ຫຍັງ ກໍໃຫ້ມັນເຮັດເອງ.
ອ້າວ ເປັນຫຍັງພະມະເຫສີຄືເວົ້າແບບນັ້ນລະ?
ຖ້າເຈົ້າຊ່ອຍມັນ ກູຊິລົງໂທດເຈົ້າເລີຍ ບັກອົງຄະລັກ. ທ່ານອົງຄະລັກກາມາຄົງຈະປົກປ້ອງເຮົາດ້ວຍຊີວິດຂອງເຂົາແນ່ໆ. ນາງງາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ເຂົາເດືອດຮ້ອນ. ຄັນຊັ້ນ ເອົາແບບນີ້ແລ້ວກັນ. ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກທ່ານອົງຄະລັກ, ປົກກະຕິນາງງາກໍເຮັດເອງຢູ່ແລ້ວ. ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງຊ່ອຍນາງງາດອກ.
ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ສາມາດທີ່ຈະຂັດຄຳສັ່ງຂອງອົງຊາຍກຳພ້າໄດ້.
ຄັນຊັ້ນ ເຈົ້າກໍຈົ່ງຮັບຄຳສັ່ງຈາກຂ້ອຍແລ້ວກັນ ວ່າເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງມາຊ່ອຍຂ້ອຍເຮັດຫຍັງ, ດຽວຂ້ອຍຊິເຮັດເອງ.
ນີ້ ພະຊາຍາຄົງບໍ່ຢາກຈະໃຫ້ກູເດືອດຮ້ອນຢ່າງແນ່ນອນ. ຄັນຊັ້ນກໍຕາມຄຳສັ່ງຂອງທ່ານເລີຍ.
ກະແຄ່ນັ້ນ, ແລ້ວຢ່າໃຫ້ກູຮູ້ເດີ້ວ່າມຶງໄປແອບຊ່ອຍມັນ.